เข้าฟรีโคตรตึงอะไรครับเนี่ย ไม่ไหล ไม่ไหลคูณ8เข้าให้สวยดีฮะคูณ8มา ฟรีของเราได้มาแล้ว100 บาทโอ้โห ตึงจัดเลยนะฮะทุกคนแมตช์นี้ โอ้โหพวก <coughs> เอาตึงเลยง่าย และเป็นเช่นนี้นะคะทุกคนสำหรับ free spin ของเรา มาคูณ5เข้าให้สวย125 บาท ได้ต่อไหมทุกคน โอ้โหจบไปแล้วนะคะสำหรับเข้าฟรีของเรา225 บาท ก็ได้อยู่เด้อสาว โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะมาพบเจอกันเช่นเคยในช่องหวานใจพาปั่นนะคะทุกคนวันนี้ เรามาอยู่กันในหน้าเกมใหม่นะคะทุกคนเกมชื่อว่า Lucky Clover Lady นะคะทุกคนก็ สำหรับ part นี้นะคะเรามาทำการทดลองเล่นกันก่อนนะคะทุกคนซึ่งเกมนี้ยังไม่เข้าเกมยังไม่เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็มา เรามาทำการทดลองเล่นให้ดูก่อนดีกว่านะคะทุกคนว่าจะเป็นเช่นไรนะคะทุกคนขอย้ำว่าเป็นการทดลองเล่นเท่านั้นนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะโอ้โหทุนเขาให้มา 10,000 บาทเลยนะคะทุกคน มา bet โอ้โหข้ามไป6บาทเลยนะคะทุกคนภาษาก็จะยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะทุกคนโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนโอเคค่ะเรามานำเสนอเกมนี้กันเลยนะจ๊ะทุกคนก็ย้ำอีกรอบนะคะว่าเป็นการทดลองเล่นเท่านั้นนะคะทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะโอ้โหเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ มาตารางการจ่ายนะคะทุกคนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะตัวจ่ายสูงสุดจะเป็นผู้หญิงนะคะสีชมพูเลยอะไร ผมสีชมพูโอเคค่ะทุกคน scatter แล้วก็ Lucky Clover โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ มีเข้าฟรีด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะก็คร่าวๆนะจ๊ะ ไปค่ะทุกคนขอไปที่เบ็ด มา10 บาทเลยนะคะเนื่องจากเรามีทุนมาหนำใจเลยทีเดียวเชียวนะคะทุกคนไปที่เบ็ด10 บาท30 หมุนนะคะเปิดเทอร์โบไปเลยนะจ๊ะ เราจะมาดูซิว่า เกมหน้าตาจะเป็นเช่นไรนะคะทุกคนมา สวยดีคูณ8เข้าให้โอ้โหทุกคน เอ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย สวยเต็มจอเข้าไปดิ เต็มคาราเบลนะคะทุกคนโอ้โห75 บาทสวยดิ เฮ้ย แก๋วแก๋วแก๋ว สวย สวยดีฮะ อ่ะไม่ไหลนะฮะ โอ้โหลูกพี่ตึงเกิน อะไรครับเนี่ยนี่ขนาดทดลองเล่นนะฮะทุกคนโอเค ตึงจ้าด ยังไงอะพวกเข้าฟรีเป้าไม่มา สวยคูณ3เข้าให้ โบะไปดี6 บาทนะฮะ หมดไปแล้วทุกคน10 บาทของเรามาขอที่เบ็ดหนักๆเลยนะฮะ50 บาท ยังไงเอ่ยมาทุกคน โอ้โหทุกคนเบ็ด50 บาทยังตึงเลยนะฮะ10 บาท โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยสวย เต็มคาราเบล5 บาทมา สวยดิ โอ้เบ็ด50ยังตึงโพด ตัวคูณไม่ไหลเลยนะฮะทุกคน โอ้โห ตัวแพงก็ไม่จ่ายอะไรครับเนี่ย เล่นตึงจัดเลยนะคะทุกคนพี่สาวไม่ออกโรงเลยนะฮะ25 บาทโอ้โหทุกคนหมดไปแล้ว1,000อะ เอาตึงเลยง่ายพวก ตึงจัดเลยนะคะทุกคนขนาดเบ็ด50แล้วเนี่ย ขอหมด20ดิหมดเบ็ดนี้หมดหมุนนี้ เราจะทำการเพิ่มเบ็ดกันนะทุกคนโห โห โอ้โหลง scatter ทุกคนสวยดีฮะเข้าฟรีมา เข้าฟรี ลักษณะเกมจะเหมือนเกมหนึ่งของ PG นะทุกคน เกมชื่อว่าอะไรนะ และฉันก็จำเกมนั้นไม่ได้ นั่นแหละแต่มันมีแบบเกมนี้คล้ายๆเกมหนึ่งอยู่นะ โอ้โหทุกคนเข้าฟรีโคตรตึงอะไรครับเนี่ย ไม่ไหล ไม่ไหลคูณ8เข้าให้สวยดีฮะคูณ8มา ฟรีของเราได้มาแล้ว100 บาทโอ้โห ตึงจัดเลยนะฮะทุกคนแมตช์นี้ โอ้โหพวก <coughs> เอาตึงเลยง่าย และเป็นเช่นนี้นะคะทุกคนสำหรับ free spin ของเรา มา คูณ5เข้าให้สวย125 บาท ได้ต่อไหมทุกคน โอ้โหจบไปแล้วนะคะสำหรับเข้าฟรีของเรา225 บาท ก็ได้อยู่เด้อสาว เข้าฟรีก็ปังอยู่เด้อ โอ้โหแต่เบ็ด50 บาทแล้วไม่ขยับเลย สวย25 บาท ถ้าตัวดอกมาด้วยเหมือนตัวดอกจะเป็นตัวคูณให้นะทุกคนเนี่ยตัวดอกเนี่ย โอ้โหมันไม่ไหลนะทุกคน ลงเข้าให้สวย สวยดิทุกคนคูณ2ปะใช่ปะคูณ3ปะ ใช่ปะหุยหุยสวย สวยสวยดอกนี้ฮะ600 บาทโอ้โห เริ่มเก็ตแล้วทุกคน โอ้โห สวยดีคุณ8ขู80 บาท ต้องดอกทองไหลลงมานะคะทุกคนตัวคูณถึงจะขึ้นมาเนาะ น่าจะประมาณนี้นะทุกคนเกมนี้ แต่ก็ค่อนข้างที่จะไหลลงมายากอยู่เหมือนกันนะคะ โอ้โห ทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นเกมใหม่ของ PG นะคะ แต่ว่าอยู่ในการทดลองเล่นนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ก็ใครชอบไม่ชอบสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคนก็วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนก็ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Summer.